กราบสวัสดีนะท่านผู้ชมอยู่กับเกม ออกมือถือโมบายนะ ตอนนี้อยู่ใน อยู่ในเอ่อ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแมปเอ่อเอ่อโหมดบูตอนนะครับ หายไปหนึ่งเดือนก็เพราะว่าไปฟาร์มเลเวลมาถึงเลเวลสิบหกแล้วนะครับ โอ้ฟาร์มโคตรยากเลยนะครับ <laughs> ผมลำบากมากเลยนะครับ แล้วผมก็จะย้ายบ้านนะครับโอ้โห อย่าลืมบอกนะครับ สัตว์พวกนี้มันก็จะอัพเลเวลยากมากครับไอ้ไทเทนครับยังไม่อัพเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพเลเวลมันนะครับเหลือเหลืออีกห้า หา อี เอ็กซ์ พี นะครับมันก็จะได้แล้วนะครับ จะสร้างบ้านตรงนี้ครับเออมันชอบดีว่ะเห็นเออเห็นคนอื่นสร้างก็อยากสร้างนะครับมันเท่ดีครับบ้านหลังนั้นตรงนั้น เออ นนทวัฒน์ บี โอ เอ็ม นะครับอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับ ก็ช่องก็ เป็นจะเป็นอันนี้นะครับเป็นเขาก็มีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันนะครับเออ ผมก็เป็นช่องแรกๆที่เขาไปติดตามผมก็ได้ไปติดตามเขาครับก็ไปบอก สูตรวิธีเออเอาเขาก็ยังเล่นหมดตอนยังไม่รู้นะครับว่าโดโดเวลร้อยมันมันถึงจะได้ต่อ เอ็กซ์ พี ครับตัวหนึ่ง ต้องไปบอกข้อมูลเขานะครับเขาเหมือนเขาไม่เคยเล่นนะแต่เขาก็เคยเล่นโหมดโบตันไอ้โหมดโหมด hard กับโหมด medium นะครับมันง่ายอยู่ครับ โหมดโบตันเขายังไม่รู้ว่าให้ฆ่าสัตว์นะครับ โหมดไปนะไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้กับ <laughs> ชื่อว่าไอ้กันนะ ลองเรียกว่าเออ ต่อตรงนั้นเลยลูก เดิมเดิม เดิม สร้างบ้านกันนะครับเออ เอ้ยไม่ต้องสร้างบ้านดีกว่าวะเออไม่ต้องสร้างเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ไปฟาร์มรัวๆเลยครับไปฟาร์มเจ้าสามเขาเอาไปบูเลยครับวันนี้ น่าจะไหวนะครับ แต่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งหกพัน ไอ้ครบคุณใดนั่นแหละน่าจะไหว คือเอาแล้วเราบูดึงดึง จับไอ้จระเข้ทำไม เดี๋ยวเราเข้าไปดูไปเสี่ยงดูดิ เนื้อ เอ้ยเอา เอาแล้วครับสามเขาโอ้โหเวลตั้งเยอะโอ้ my god เวลโคตรเยอะเลยครับโอ้ ผมงั้นผมกลับเลยนะครับ เอาเลย ไปแล้วนะครับ ปุ้ม มาเด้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 แช่มาเด้โอ้โหแตกไปแล้วครับโอ้โห มันเก๋าอ่ะเออโอ้โหรถแทบจิ๊บๆครับมันมัน เฮ้ยตายไปยังไง damage ร้อยนึงนะเออเอาเอาเลย บูครับไปบูอย่างเดียวเลยครับวันนี้ประสานเขาเจ้าโหดไปนะ เดี๋ยวจากนั้นผมก็ได้ไปนาแล้วครับโอ้โห ผมก็จะได้หยุดทำคลิปนานเลยนะ ก็ไปถ่ายรูป สำหรับวันนี้ ต้องไปตีอีกต้องไปตีงูนะครับต้องให้มันๆนะครับ จะซื้อครับไปเลย บึ้นบึ้นบึ้นสตาร์ทเครื่องแมนแมนเหมือนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ครับดึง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 ไปแล้ว ข่าวมาแล้วอู้เฮ้ยตัวนั้นมันตัวนั้นมันมันจุกมันจุกเออ งูไป ตัวนั้นโหดอ่ะมันมันแต่คุบเราได้ก็จะดี อยากจะจับมันนะแต่มันไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่ แต่มาเอาโบล่าล็อกได้นะ ไม่ควรไปอ่ะ มันข้ามเราทีเดียวนี่ตกเลย ผมขึ้นก่อน ผมน่าจะตกแล้วก็ตายนะครับ แล้วกลับก่อน ตรงนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัย เพราะว่ามันตอนกลางคืนนะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะ มาแล้ววิวเฮ้ยเอาเต่าดีกว่าวะ เต่าปกติมันค่อนข้างจะเบานะเห็นไหมได้สองร้อยดี damage เลย อโปโลครับมันเป็นตัวที่กากอยู่ครับยังยังแบบ ยังไม่โหดพอเออเจ้าสีเล็กนะมึงเลือกตันแล้วเหรอ ฮะ อ๋อ อี พี ยี่สิบเต็มยี่สิบนะ ยังไม่ตัน จะดูเหมือนตันจังเลย อ๋อได้อีกขั้นหนึ่งของอัพ damage นะ จะลงทำไมวะ ลมนี่ผมก็ยังข้ามไม่ได้ครับเก็บมาจากสะพายดอกสีเขียวนะ มีสะพายดอกเลเวลสามนะถึงจะเก็บได้ นะครับผมก็เก็บดีกว่าครับน่าจะได้ มันก็มีโอกาส drop ของอยู่นะ ลงไว้จังเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันแปลกๆยังไม่กล้าไปเก็บเลย อุ้ยมันบั๊กนะครับมันบั๊กมันบั๊ก เก็บสะพายดอก ว้าว ของดีใช้ได้อยู่ เดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อน ไม่ใช่ตรงนี้เลย ผมหลงอะครับ เดี๋ยวขอนอนก่อน มีเตียงนอน ดำไม่นอนไม่ไม่ไม่ ลงมาครับ โอเค เตียงนอนเฮ้ยสีดำเราชอบนะเอาไปเก็บดีกว่า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า ยังไม่นอนครับป้าเดี๋ยวขอนอนก่อน ลืมไปว่า ไม่เป็นไรฮะมันแดกรักกันรัดดีครับเขาเก็บไปเยอะ แล้วก็เพิ่มน้ำด้วยนะครับผม นอนกัน ก็จะได้จบแล้วนะอ่าโอเค เดี๋ยวก็จะมาทำ อี พี ใน Roblox map Blox Fruits กันนะครับ คราวหน้านะครับ เอ่อโอ้ Ember ได้ด้วยเหรอนะสอง Ember นะ เดี๋ยวก็จะทำเอ่อ Blox Fruits ด้วยนะครับ Blox Fruits ว่าท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่าผมเลเวลเท่าไหร่นะ เอาไว้ไปเจอกันใน map Blox Fruits เรานะครับ ก็ ก็โหมดปูตันมันจะเล่นยาวๆครับโหมดฮะมันเล่นยากนะครับ มันขี้เกียจเริ่มอะมันยากอะครับ ก่อนนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ โธ่มันอยู่ตรงนู่นนะ งั้นผมฆ่าเจ้าสามเขาตรงนี้แล้วจะปิดคลิปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ เวลเยอะเว้ย ต้องช่วยไหมอ่ะโอ้ย เออเพศเมียเพศผู้ เพศผู้ไม่เอาไว้ เฮ้ย เพศผู้วะไม่เอาครับไม่เอาเลย ไปเลยเฮ้ย มาดิปูมา อืมมาดิมาดิ มาดิแกจะเอายังไงเอาเลยมาดิมาดินี่ครับกดค้างเลยครับ นี่ครับโอ้แตกแล้ว อืม เป็นอย่างนี้ครับโอ้อัพอะไรดีนะครับ stack damage ก็เยอะแล้วครับโอ้ เหลือ โอ้บวกเจ็ดร้อยนะครับโอ้แตกอัพไปเลยนะครับโอ้เลือดเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวก็สามเขาตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปบวกกีก้ากันนะครับ กีก้ามันจะสักเท่าไหร่เชียว โอเคนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับวันนี้ต้องเจอกัน อี พี ใหม่นะครับเดี๋ยวกลับมากำลัง อี พี ใหม่จะสร้างบ้านนะ สร้างเอาตรงนี้นะครับตรงนั้นตรงนั้น เออตรงนั้นเลย ตรงที่ดีนะริมน้ำเลย นกไม่จับนะครับมันกากเกิน ลงไปฆ่าสักหน่อย โอ้ดูศพดิเกลือนเลย สามเขาตอนนี้เป็นเหมือนพระเจ้าเลยครับพระเจ้าองค์ที่สอง แล้วตอนนี้อ่อนด้อยกว่าสามเขาเลยนะครับนกอีกตัวนึงฆ่าเลย ใครอย่ามาบุกบอดข้าอู้ สามเขาบอกกูนี่กูทำอะไรมึงอย่างนั้นนะ กูพูดแล้วเออแตกครับสิบห้า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อืม โอเคนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยว นี่